ไปแล้วนะ
ไปแล้ว
ไปแล้วเข้าไปในป่าแล้ว
ปัจจุบันไม่ได้ขโมยสร้างแล้วสร้างขโมยสร้างแล้วบัดนี้
เอางามโชคไปกับป้าเหรอไม่ไปหาแม่กับพ่อแล้วลูก
ไม่ไปหาแล้วไปดูครับงามโชคจะพาป้าแก้วขึ้นรถนะครับ
ไปสู่ ครอบครัวเขาเขาจะไปแล้วครอบครัวจะไปแล้วเราเราเราปล้นป้าแก้วแล้วครับ
นี่ครับเตรียมตัวไปแล้วครับ
เอ้ย
เราจะขโมยป้าแก้วไปนะคะ
กำลังจะไปแล้ว
ป้าแก้วจะพาอะไรจะพาป้าแก้วขึ้นรถแล้ว
เอาป้าแก้วไปอยู่ด้วยแล้ว
ไปแล้วนะ ไปแล้วไปเราขึ้นรถไปไปบ้านดีกว่าปะ ไปไปหาโอเล่ไหมป้าแก้วไปหาโอเล่ไหมเดี๋ยวกลับ <laughs> มาส่งคืน นี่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  คิดถึงโอเล่เนี่ยคิดถึงปะเนี่ยคิดถึงปะเดี๋ยวพาป้าแก้วไปไปไปเยี่ยมโอเล่นะ เออ เราเนี่ยเรามาขโมยช้างเขาแล้วเนี่ย นี่เรามาขโมยช้างเขาแล้วเนี่ยไปป้าแก้วไปป้าแก้วมา
จะมาหาป้าแก้วหรือเปล่านี่ครับมาหาป้าแก้วแล้ว
ป้าแก้วขึ้นมา ป้าแก้ว ขึ้นมา ป้าแก้วมา
ดูดูน้องรุ่งจะขึ้นด้วยไหมเอา
มาป้าแก้วมาแก้วมา มาเร็วมามาไอ้โชคป้าแก้วขึ้นก่อนมาแก้ว
ดู ดูน้องรุ่งก็จะไปด้วย
แก้วมามา
รุ่งบอกว่าขอไปด้วยได้ไหม
มามามาแก้วมา
ขอไปด้วยได้ไหม
มา
ป้าบอกว่าโอ้ยหลานเต็มเลยทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลัง
งามโชคจะขึ้นตลอดเลยน้ำโชคอ่ะ
แก้วมา
อะไรให้ป้าขึ้นก่อนลูก
มา
เอาป้าขึ้นเลย
ก็คืนวะก็คืนมามามาแล้วมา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 
เอา ป้าไม่ได้ขึ้นรถนาน
มาแก้ว มา
โอ้ โอ้
มา
โอ้อะไรนั่น
มา บ่ไปวะเดินมาเดินมาเดินมามาแก้ว
อะไรนั่น
มา มาแก้ว แก้วว่าไปวะแก้วว่าไปวะ แก้วว่าไปวะ
แกบอกไม่ไปจ้าฉันคิดถึงหลาน
เออเนาะ
พี่งามโชคชวนป้าแก้วไปป้าแก้วไม่ไปนะคะ
ป้าแก้วไม่ไปเนาะอุ้ย อุ้ย
แกกลับไปคืนละ
ป้าแก้วป้าไม่ไป
เดี๋ยวไปเล่นน้ำหรือเปล่า
ป้าชวนหลานไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปไหนเนี่ย ป้าแก้วจะไปไหนเนี่ย ฮะ เออ เออ ไปวะนี่ มาวะ นี่ถ้าถ้าเอาอะไรอยู่บนรถนี่เขาเขาจะไม่ขึ้นเลยนะ ไปแล้วนะ
ไปแล้ว
ไปแล้วเข้าไปในป่าแล้ว
ปัจจุบันไม่ได้ขโมยสร้างแล้วสร้างขโมยสร้างแล้วบัดนี้
เอางามโชคไปกับป้าเหรอไม่ไปหาแม่กับพ่อแล้วลูก
ไม่ไปหาแล้ว
ไปสู่
สุดแล้วไปแล้ว อย่างนั้นปล่อยไว้นี่เลยนะให้อยู่กับป้านะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลองลองปล่อยเขาที่ป้าหลานเขาจะทำอะไรกันเอา เอาปล่อยเขาที่เขาจะพากันไปไหนเอา
งามโชคบอก
ป้าแก้วไม่ยอมขึ้นรถไปกับ พ่อน้อยเลย
ไม่ไป
ป้าแก้วแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปเผาเล่มานะเดี๋ยวป้าแก้วจะออกอาการยังไงเดี๋ยวเราไปเผาเล่มารอบสองเจอกัน อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ปล่อยโชคนี้พอไปพาพ่อมารับรับลูกกลับบ้าน โชค เป็นยังไงลูก เป็นยังไง
ไม่ได้เล่นน้ำเลย
เป็นยังไง หืม
คือบอกไม่ได้เล่นน้ำเลยเขาก็เดินตามป้าเขาเนาะ
ป้าแก้วไม่ยอมกลับค่ะ ไม่ยอมกลับจะไปที่งานโชค
จะตามคุณป้าไปนะครับไม่ยอมกลับบ้าน
ป้าแก้วละมั้ง
ปล่อยอยู่นี่เลยปล่อยไว้นี่เลย
ป้าก็ติดร้านร้านก็ติดป้าอ่ะ
ปล่อยไว้นี่เลย
หนูจะอยู่นี่ใช่ไหมงั้นแม่ไปแล้วเด้อแม่กลับบ้านก่อน
ไปจะอยู่นี่แหละ ไปจะอยู่นี่เลยวันนี้
พามาอยู่ร่มหรือ
ติดสาวๆแล้วค่ะพี่งามโชคติดสาวๆแล้วน้องรุ่ง
โอ้ปลาแก้วก็พาลาเข้าไปเลยดูดิ
พาไป
แล้ว
โอ้มันอยู่ในร่มมันอยู่ในร่มโอ้ย
อยู่ร่ม
ย่านหลานฮ้อนพี่น้องเอ้ย เบิ้งเนี่ย
พี่งามโชคติดสาวๆแล้ว
ตรงเนี้ยร่มดีมากเลยเนี่ย เขากลัวหลานเขาร้อนเนาะ อุ้ย คือฉลาดเถอะวะ เอาเห็นเอา เอา โอ้พื้นที่ตรงนี้กว้างนะครับ กว้างมากๆเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้มายังไงเนี่ย ฮะ มาจากไหนนี่ไม่ใช่อยู่กับ ไอ้ช้างให้เลยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวมาจากภูเก็ตเลยครับ
ครับผมมาจากภูเก็ตครับ
เขามาส่งพลายงามด
โอ้เป็นควานของพลายงามนะครับผม
ี
ครับผม
พลายพลายงามจอยบ่ครับ
ไปแล้วนะ
ครับ
ฮะ
จอยครับ
โอ้พลายงามจอยครับผมควานจอยครับควานจอย
นี่
บ้านจอยครับ
นี่
อืม
ควานโจนะคะ
สวัสดีครับผม
ควานจอย ช้างให้นะฮะ
ช้างให้นะคะวันนี้จะมาทำไมคะวันนี้
พลายงาม มา
มาทำอะไรคะ
มาดู
มาดูครับผม
ถ่ายคลิปเหรอครับ
มาดูคลิปช่อง YouTube ของ
อ๋อ
โอเล่
โอเล่ครับผม
อ๋อ
อาศัย
ฟ้าใสครับ
อ๋อ
งามโชค
ตามโชคครับ
ไปหาเห็ดไหมครับ
<laughs>
นี่สาวโบ นี่สาวโบตามอยู่
เอ๊ะทำไมเขารู้ที่เขาแล้วเนี่ยนะ
ควานจอยเขาอ่าเป็น
โอ้พี่
ป้าแก้วเขารู้ที่เขานะ
ควานที่อยู่กับพลายงามอ่าที่
เขามาเมื่อเช้ายังปล่อยมายังเดินมานี่เลยมาตรง
เขาพาหลานเขา
อ่า
นี้เลย
มาอยู่กับ
พ่อที่บ้านพ่อใหญ่ศรีทับ
ที่ที่อยู่เขาแล้วเนี่ย
นี่นะครับ
ไทยนะคะที่
อ๋อ
พ่อใหญ่
เขามีเขามีต้นไผ่เยอะ
ป้าแก้วพาหลานนะครับมาอยู่ตรง
อยู่คอก
เลยเนี่ย
ตรงที่ป้าแก้วผูกตลอดนะครับ
โจยด้วยนะคะ
ทำไมเขาสัมปทานตรงนี้ได้เยอะเถอะวะฮะ
มีต้นไผ่ด้วยนะครับ
โอ้นี่ตรง
ต้นไผ่
ต้นไผ่เยอะ
นี้น้องรุ่ง
ด้วย
เลยเนี่ย
สัมปทานแล้วนะคะตรงนี้พื้นที่แถวนี้น้องรุ่งสัมปทานเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ยงามโชคได้มาเล่นดินทรายโอ้ขุดทรายเล่น
เดี๋ยวเราจะไปดูน้องรุ่งนะคะว่าอยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่ดูหรือเปล่า
อ่ะ จอย มาก
เอาควาจอย ไปเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ
ไป
เออ
ตามไป
เออ ไปแล้วคลิปนู้นไปแล้วครับ คลิปนู้นไปแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปไปดูเบื้องหลังครับเขาทำอะไรกัน
นะครับ ไปแล้ว
มา โอ้ปลาแก้วพาลาไปตรงนี้
พามากินต้นอ่าต้นไผ่นะครับใบไผ่
ว่าจะพา ป้าแก้ว ไปหาโอเล่ซะหน่อยไม่ยอมขึ้นรถซะงั้น ปกติเขาเห็นโอเล่นะครับเขาจะวิ่งขึ้นเลยนะ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับ อี พี หน้าจะพา โอเล่มา เดี๋ยวเราจะปล่อยงามโชคไว้กับป้าแก้ว อันนี้ ตบหัวบอกแกล้งตบหัวคนโอ้ยช่างอย่างนี้ โชค พ่อจะปล่อยหนูไว้นี่นะ
โอ้ยกระเดาจะนับกระเดาจะนับเละกระเดาจะนับ
โชค พ่อจะปล่อยหนูไว้นี่นะ
ร้อนตื้อ
ปล่อยหนูไว้นี่นะแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมารับเดี๋ยวพ่อมารับ มีหน่อไม้ไหมแถวนี้
มีก็ไม่ทันเขาหรอกเขาหาขาย
มีมีนั่นนั่นนั่นนอหนึ่งอ่ะ นอเล็กๆนั่น ใครจะมาหาขายครับเขาสัมปทานตรงนี้แล้ว เขาช้างเขาช้างตรงนี้เขาไม่กล้ามาหา
ป้าดูป้าไปหัก
เข้าไปข้างในแล้วเข้าไปข้างในแล้ว
ราคาเขาเร็ว
จะเข้าไปหา
เขาจะทำที่ให้ให้น้องเดิน
งามโชค
ที่ให้งานช่วยอยู่
เก่งเถอะเยอะ แค่เขาทำที่ให้หลานเขาอยู่นั่นเขาจะงัดต้นไม้ออกนั่น
อยู่ข้างในครับ
เอางัดต้นไม้ออกแล้วนั่น
เพราะว่าตอนพายุมาต้นไม้
เออ ป้าแก้วงัดต้นไม้ออกให้หลานครับผม
นี่ครับ
โอ้ยป้าแก้วเก่งจังเลย
เดี๋ยวงัดออกมาแล้ว
ป้าแก้วงัดต้นไม้ออกให้หลาน
อ่างามโชคออกมาแล้วงามโชคออกมาแล้ว
อู้
ออกมาแล้ว
โอ้โห
ออกมาแล้ว
ต้นไม้ออกให้หลานแล้วไหนหลานอยู่ไหน
อืม อืม นู่น
นี่นี่
เป้บอกว่าหลานอยู่ในดก
อืมแปลว่าอะไร
หลานอยู่ในป่า
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
หลานเขาก็ป้าเขาก็เดินตามหลานเขาได้น่ะ
เอาหวง หวงงานเขาเนาะ
ไหน อะไรก็เดินไปทั่วเนาะ โอ้ยป้าไม่ได้กินหญ้าแล้วมัวแต่ห่วงหนูน่ะ
คิดถึงป่านะครับ ออกมาอีกแล้วออกมาอีกแล้ว พาเดินอ้อมป่านะครับวันนี้
วันนี้ไม่ได้กินหญ้าแน่ๆเลยดูไปแล้ว ป้ากับหลานจะเดินชมป่าแน่ๆเลยวันนี้ ใช่ไหม งามโชคมาเจอลานป่าใหญ่ๆงามโชคบอกป้า พาหนูชมป่าแห่งนี้หน่อย
อืมพาไปแล้วพาไปแล้ว
ป้าจะพาหลานชมป่าพื้นนี้แล้วนะคะว่า
ไม่รู้จะพาไปไหนนะครับ
พื้นที่แถวนี้เป็นยังไงบ้างนะคะบรรยากาศ
แม่ลากินกินหญ้านะนี่เห็นไหม
เป็นแบบไหนบ้าง
กินเนี่ยดูทีมงานของเราครับทีมงานของเรา ทีมงานครับสายป่าครับผม สายป่าครับผมรายงานตัวหน่อยครับผม
ครับ
อะไรครับผม
สวัสดีครับ
อันนี้ครับผม เออ
ครับน้องเวียครับ
เออน้องเวีย อ่าทีมงานของเรานะฮะนี่เอ่อน้องๆน้องๆเนี่ย สองสามคนนะฮะลูกชาย เขาจะคลุกคลีกับป้าแก้วประจำเพราะว่าป้าแก้วนี่มาอยู่กับเราประจำ นานเป็นเวลานานด้วยนะครับ เราก็จะคุ้นกันคุ้นกันมากๆ
เป็น เห็นพี่เวียนะคะสวัสดีครับ
เมื่อก่อนนะฮะท่านผู้ชมครับ
มาแล้วอำโชคมาแล้วอำโชคมาแล้ว
คร
เมื่อก่อนทั
บี่โอ้โอ้ใครมาข้างหลังแม่
ป้าแก้วมาอยู่นะครับ ก็จะมีน้องเซียน้องเวียนะครับ เอ่อ มาช่วยคุณพ่อ
ร้อยมีลุยวิตอง
พามาอยู่แถวนี้แหละครับพามาเลี้ยงพามาปล่อยปลาเนาะ
มีแต่นี่
ก็จะมีน้องๆเนี่ยแหละฮะช่วยคุณพ่อเนาะเมื่อก่อน
มัน
มอน
ไอ้เสียเขียวมานี่ดิ
เลมอนมานี่
ไปทางนี้
โอ้ตรงนี้ร่มดีนะเนี่ยนะ
ลมเย็นนะ
ฮะท่านผู้ชมครับ
เดินมาสิ
วันนี้ก็ได้พางามโชคมาหาป้าแก้วแล้วก็ครอบครัวน้องลุงฟ้า อี พี ก่อนนู้นนะฮะ อี พี นี้ก็ เอ่อเราจะปล่อยให้เขาอยู่
เออ
กันลำตามลำพังสองป้าหลาน สัก
พี่หึง
หนึ่งวันเนาะเดี๋ยว เราจะ มาแอบดู ว่าเขาจะอยู่กันยังไง งามโชคจะกลับบ้านหรือเปล่าถ้าไม่กลับต้องไปพาคุณพ่อมารับกลับอีกโอ้โห เมื่อกี้ ดูเหมือนจะไม่กลับครับเพราะว่า ป้าแก้วชวนหลานเดินเดินออกมานะ โอ้ดูดิครับนี่ดิโอ้ดูดิครับเขาชอบอย่างนี้ครับเขาชอบอย่างนี้
นอนแล้ว ชอบดินอย่างนี้ครับ
ชอบครับชอบ
ขึ้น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 นี
เนี่ยฮะชอบไงโอ้อะไรอยากมาป่าอย่างนี้อยากมาอยู่อย่างนี้
่ ยังมานอนดินทรายเนาะ
โอ้ที่บ้านก็ดินทรายนะลูกนะพ่อขนไปให้นะลูกนะ อ่ะอ่ะช่วยกันอ่ะช่วยกันอ๋อป้าแก้วอ๋อป้าแก้วห่วงหลาน
ไปเอาดินใส่น้องกันหรอก
ยืนเฝ้ายืนเฝ้าหลานด้วยนะเนี่ย ความรักของป้าแก้วนะครับผมความรักของป้าแก้วนี่ ไม่ไม่แพ้ไม่แพ้คุณพ่อโอเล่กับแม่วาดเลยนะครับ ความรักของป้าแก้วนะ ถึงเขาจะไม่ใช่แม่นะไม่ใช่แม่จริงๆเขาเป็นแม่บุญธรรมแม่เลี้ยงแม่นมนะฮะแต่เขาก็รัก งามโชคไม่แพ้ พ่อโอเล่กับแม่วาสนาเลยนะครับความรักของป้าแก้ว
ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยเออ
กด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะ
พี่เบียร์ทำสปาให้
จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปของพวกเรานะ
อืมครับ เอาดินโปะให้แล้ว
เอาพี่เวียทำสปาให้
สวัสดีค่ะ
พี่เวียทำสปาให้อ่ะทำสปาให้ลูกให้น้องเลยลูกเออเอา
ให้ดูแบบโชคเด่น
โอ้ยเด็กน้อยมีความสุขมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม เด็กน้อยมีความสุขมากๆเลยแล้วเด็กน้อยผมยาวแล้วของของเราเนี่ยผมเริ่มออกแล้วนะครับเนี่ย
ดูดูป้าเขาผมดกเลยนะ
ผมเริ่มบอกแล้ว
นี่ป้าแก้วอย่าดึงอีกนะลูกนะป้าแก้วอย่าดึงผมน้องอีกนะเนี่ยดูดิผมยาวแล้วเนี่ยดูสิครับท่านผู้ชมดูสิครับเนี่ย นี่แม่มดเราจะกลับมาคืนแล้วนะฮะเนี่ยโอ้โหนี่ออกมาแล้วออกมาแล้วนี่ออกมาแล้วครับเนี่ย เริ่มแล้วเริ่มแล้ว จากที่เตียนๆนะครับตอนนี้ขึ้นมาแล้วโอ้ยแม่มดเราจะมาแล้ว
มีมีหู
เช็ดพ่อ
เอารับแล้วไม่ใช่บ่นี่ รับแล้วบ่
คือกันไงเก่งแรงเยอะมึงทาง
เอาพ่อกล่อมพ่อกล่อมมาพ่อกล่อมมา
เก่งเยอะตัดตัวนู้นเนี่ยเหรอ
ได้ยินเสียงพันจอยไหมแล้วครับผม
สี่นาทีต่อสี่นาทีเหรอตัดตัวก็ปั่นช็อตเหรอ
ออกมาแล้ว
มองตัวช็อตจริงเหรอ
เฮ้ย
นี่ฮะ ไปสี่นาทีพอ
เฮ้ย โอ
สวัสดี้ค่ะ โอ้ย
โอ้ ย
โชคนอนดินทราย
รับแล้วครับผมรับแล้ว
นำโชคไม่ไปแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ
ไม่ไปได้ได้กองทรายเล่นเนาะเย็นเย็น
ไม่ไปบ้านแล้วตอนนี้งามโชคไปกลับบ้านแล้ว
นำโชคไม่ไปแล้วค่ะ
เออเออเอาเอา
นำโชค ไม่ไปแล้วจะอยู่นี่แล้วนะคะ จะอยู่กับแม่แก้วตานะคะ
อยู่นี่เลยปล่อยไว้นี่เลยคืออ่าเอาไว้นี่วันหนึ่งป้าปะแก้วดูแลให้วันหนึ่ง
อยู่ไว้นี่แหละ
เดี๋ยวเราจะกลับบ้านก่อน
อยู่กับป้าแก้วด้วยนะ
นะ อ่าอยู่กับป้าแก้วนะ
อยู่กับเจ้าสาวค่ะ
ป้าอย่าดึงผมหลานอีกเด้อ กำลังจะยาว น้ำโชคพาป้าแก้วหาเห็ดว่ะ
อ่ะเห็นยังหาหน่อไม้
ปลาแก้วดมอะไรเนี่ยดมดมพ่อนี่ดูดมนี่นี่
หาหน่อไม้บอก
ดมดมขาได้กินโอเล่นะเนี่ยดูดมที่นี่เห็นไหมก็ดมดมกิน
หาหน่อไม้เด้อ หาหน่อไม้
ดมกิน
ว้าว หาหน่อไม้ไปแกง
อืม
มันสมแล้วนี่
ฮะ
สัมพันธ์
ยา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 
เตี้ย
สัมพันธ์แล้วมัน
เตี้ยสมเตี้ย
เที่ยงสัมพันธ์แล้วมั้ง
ฉายาลูกไม่ได้ไปจริงๆ
เอาดูหาง ไปเรากลับบ้านกันไป ไป
รวยแล้วนะคะ
ไปแล้วไปแล้วเข้าป่าแล้วโอเค
ไปแล้วครับเข้าบ้านแล้ว
ป่าแล้ว งามโชค
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม มานี่เริ่มอยู่ที่เดิม
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เดี๋ยวเราจะปล่อยไว้นี่นะ
นี่แล้วนะคะที่งามโชค
ปล่อยไว้นี่หนึ่งวัน
มาหาป้าแก้ว ต่อไปก็จะอยู่กับป้าแก้วอีกทีนะคะจะอยู่กับป้าโคเลย
แก้วแก้ว แก้ว มานี่ มานี่มานี่มานี่ โอ้ย อันนี้ก็มึนพ่อนี่ได้นี่เบิ้งอ่ะเบิ้งอ่ะ มามามาเฮ้ย
พาหลานเดินไปทั่วเลยทีเดียว
เฮ้ย
ไม่ต้องชมสวนนะไปเถอะ
เฮ้ย ไป
พาหลานไปกินหญ้าเถอะ
มา ตานี่ให้มักให้ดึงหูดิ เพราะว่า บ่มีหยังดึงดึงให้ดึงได้แต่หู
ให้อยู่ตรงนี้นี่กินเออใบ ใบไผ่เนี่ย
โอ้เลยก็ จะกลับบ้านแล้วนะคะ ไม่ไปขอแล้ว ทิ้งพี่งามโชคไว้ที่นี่ค่ะ
ไปเรากลับเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด subscribe ครับผม หนึ่งกำลังใจครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจครับปล่อยอาลาไว้นี่ครับผมเดี๋ยวเราจะกลับมารับอาลาอีกสักประมาณ เอ่อ ประมาณช่วงบ่ายๆนะบ่ายๆเราจะพางามโชคไปอาบน้ำด้วย จะปล่อยไว้นี้
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สักหนึ่งวันโอเคครับผมสวัสดีครับ